สวัสดีค่ะมีรถตู้สับทาไปสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ Volkswagen Caravel เครื่องยนต์2.0ดีเซลเจอตโตคันนี้ปี2013นะคะ TDI นะคะด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะสีเทา Air b a g ABS กุญแจรีโมทแอร์ระบบดิจิตอลนะคะเบาะสาแถวนะคะกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะคันนี้เช้งินดอกรถ50,000บาทนะคะผ่อนเดือนละ14,000บาทเท่านั้น,นะค่ะ ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะแต่ง V P นะคะมีบะเบาะปปัาไฟฟ้าด้านหลังด้วยนะคะรถสภาพสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะแอร์ตอนบนค่ะกว้างขวางน่าสบายเลยนะคะดูหลาค่ะประตูสไลด์สองข้างเลยนะคะสภาพดีค่ะบอดี้สวยนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะใครกำลังมองหารถตู้ V.I.P สภาพสวยๆนะคะเครื่องยนต์ดีเซลนะคะแนะนำาปรถคันนี้เลยนะคะน่าใช้สุดๆเลยนะคะ T.D.I ค่ะ,คะติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ V.I.P ค่ะประตูสไลด์2ข้างเลยนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะเอกสารในการ เขาซื้อนะคะสำเนับัตรประชาชนนะคะสำนรับทะเบียนบ้านนะคะสเตตเมนต์ย้อนหลัง6เดือนแล้วก็ใบอับรอมเงินเดือนค่ะอถตู้โฟล์กสวาเกนคาราเวลขึ้นยนต์องยดนต์2ี TDI ดีเซลยอโต้ปี2013ค่ะสนใจยังไงโทรสอบถามได้เอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์092 50 50 8 58ติดต่อแอมค่ะ